นะครับเจ้าบ่าวบอกว่าประทับใจทุกส่วนของเจ้าสาวเลยนะครับทุกตรงเลยไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตานิสัยนะครับแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายเพราะว่าเขาไม่ได้คบกันแค่วันสองวันนะครับคู่บ่าวสาวคู่นี้คบกันมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ที่เลือกเพราะว่ารักคำเดียวนะครับอ่ะเจ้าสาวจ๋าประทับใจอะไรในตัวเจ้าบ่าว และทำไมถึงเลือกเจ้าบ่าวเป็นคู่ชีวิตอ่ะเรียนเชิญครับ <laughs> เอาอีกแล้ว
เจ้าบ่าวนิ่งๆดีค่ะ
เจ้าบ่าวนี่นิ่ง <laughs> โอเคนิ่งจริงนะฮะนิ่งจริงเจ้าบ่าวนิ่งๆดีนะครับ อะไรอีก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแล้ว แล้วทำไมเลือกเจ้าบ่าวเป็นคู่ชีวิต
ก็ เหมือนเราอยู่กันเหมือนเพื่อนกันอะ
อ๋อนะครับ
คือมีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่อง
ครับผมตอบแขกนะมาตอบพิธีกรคนเดียว <laughs> นะครับ
ก็เป็นได้ทั้งแฟนแล้วก็เป็นได้ทั้งเพื่อนค่ะ
อ๋อครับเสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวหน่อยนะครับ
Ain't it funny how love hits you when you least expect it to? Anytime, any place, it can come right out of the blue. I thought it was only made for movie screens. Then you came along and you changed everything. Just one look into your eyes and I knew I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better.
วันนี้นางฟ้าของ เทพบุตรคนนี้นะคะดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า น้องชายนะคะที่ ได้สู่ขอน้องปิ่นในวันนี้นั้นจะสามารถดูแลนะคะแล้วก็ คุ้มครองปกครองน้องปิ่นนะคะดูแลน้องที่น่ารักนางฟ้าคนสวยคนนี้เป็นอย่างดีนะคะในวันนี้ขอให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีเงินมีทองเยอะๆนะคะขอให้ ชีวิตคู่มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะค่ะขอบคุณค่ะ
So I'll follow you where you're going, 'cause that's where my home is. Just one look into your eyes and I knew I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. Hold me close, don't let me go. Hold me close, don't let me go.
Hold me close, don't let me go. Hold me close, don't let me. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.